พบกับช่อง MUK channel อีกแล้วครับผมวันนี้มาทำอะไรกับโต๊ะญี่ปุ่นดีครับโต๊ะญี่ปุ่นผุๆพังๆแบบนี้ครับผมไม่น่าใช้เลยแต่ขาโต๊ะยังดีนะครับก็จะมาเปลี่ยนโต๊ะญี่ปุ่นเก่าๆครับผมเป็นหน้าไม้กระดานใหม่ครับ นี่เป็นไม้กระดานเก่านะครับ ก็ไม่ค่อยน่านั่งแล้วนะครับสำหรับใช้ทำการเรียนของผมนะครับเปลี่ยนเลยครับ ปิ้ง สวยงามครับผมน่านั่งมากเลยครับเยี่ยมครับไปดูกันเลยผม ครับแล้วนี่ก็คือไม้อัดที่ซื้อมาจากดูโฮมครับผมเป็นไม้อัดยางพาราประสานนะครับ ราคาแผ่นหนึ่งก็ประมาณพัน นิดๆนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับก็ใช้งานดีครับนี่อุปกรณ์ในการตัดไม้นะครับเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับผมใช้ใบขนาด4นิ้วครับไปดูกันเลยครับ ไม้อัดยางพาราประสานนั้นนะครับจะมีความยาวอยู่ที่240เซนติเมตรครับเพื่อนๆและก็มีความกว้างอยู่ที่120เซนติเมตรครับ ผมก็จะตัดแบ่งหาร3ไปเลยครับผมคือ40เซนติเมตรนะครับความยาวผมตัดด้านยาวก่อนครับตัดครั้งเดียวนะครับผมใช้ไม้อัดทั้งหมด2แผ่นครับผมเพราะว่าผมจะทำโต๊ะอยู่ที่22ตัวครับผม ครับเมื่อตัดไม้ด้านยาวเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาตัดด้านที่กว้างนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่60เซนติเมตรครับผม แล้วก็ได้ระยะแล้วก็ตัดไปเลยครับผม ก็ตัดรวมกันทั้งหมดไป22แผ่นนะครับ ครับผมเมื่อตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการขัดกระดาษทรายก่อนที่จะทาสีเคลือบนะครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์120นะครับในการขัดหน้านะครับให้เรียบนะครับ และก็ขัดขอบขัดมุมต่างๆนะครับ ให้เรียบน่าใช้นะครับ ก็ขัดไปเลยครับทั้งด้านข้างด้านหน้านะครับแต่ผมจะไม่ขัดด้านล่างนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ลงสีด้านล่างครับ ครับและนี่ก็เป็นไม้ที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขัดทางด้านขอบมุมด้วยนะครับผม สวยงามเลยครับผม เสร็จแล้วก็จัดเรียงไม้วางให้เหมาะสมครับพร้อมที่จะลงสีเคลือบไม้ในลำดับต่อไปครับผม ครับและนี่ก็คือสีเคลือบไม้เบเยอร์ที่ผมเลือกใช้ครับผมราคาอยู่ที่ชุดละประมาณ700กว่าบาทนะครับ ก็ผสม2กระป๋องเข้าด้วยกันนะครับ ตามคู่มือข้างกระป๋องเลยครับเสร็จแล้วก็ใช้แปรงในการทานะครับ ทาโดยการพยายามปัดไปหน้าเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ทาอยู่2รอบนะครับทารอบแรกแห้งเสร็จแล้วนะครับ รอบที่2นะครับก่อนจะลงสีเคลือบนะครับก็ใช้กระดาษทรายขัดก่อนลงสีอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยครับเห็นลายเนื้อไม้ชัดเจนครับสวยงามครับอันนี้เป็นแบบเคลือบใสนะครับ ครับเมื่อไม้แห้งสนิทแล้วนะครับก็มาติดขากันเลยครับผมก็ใช้ขาโต๊ะญี่ปุ่นตัวเก่านี่แหละครับ ที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถอดขาออกครับโดยสกรูนะครับก็ใช้สว่าน กระแทกนะครับในการหมุนออกนะครับผม มีหัวขาดบ้างครับหัวน็อตที่เก่าจากตัวญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าสกรูเป็นสนิมบ้างแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ไม้อัดยางพาราตัวใหม่นะครับเราก็กลับด้านลงไปเลยนะครับด้านนี้ผมไม่ได้ทาสีเคลือบไม้ไว้นะครับก็ไม่เป็นไรครับ จัดเลยครับผมกะระยะให้เหมาะสมครับผม ตัวที่1นะครับก็จะ ใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าต้องกะระยะให้มันเท่าๆกันทั้ง4ด้านครับผม ได้ระยะแล้วนะครับก็ยิงด้วยสกรูนะครับสกรูเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับอย่าซื้อสกรูที่ยาวเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ายาวเกินไปมันจะทะลุไม้ขึ้นไปได้ครับผม ยึดเข้าไปให้ครบทุกรูครับผม เพื่อความแน่นหนานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมการใช้ไม้อัดประสานนะครับมาทำโต๊ะญี่ปุ่นนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับช่อง MUK Channel ครับผม